โปรแกรมจิต เนรมิตความมั่งคั่ง ดึงดูดเงิน ดึงดูดความโชคดี คำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ คำพูดดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆสู่ชีวิตคุณ ควรทำทันทีที่รู้สึกตัวตอนเช้า ฝึกให้จิตของคุณอยู่ในพื้นที่ของการสำนึกรู้คุณ คำพูดขอบคุณยามเช้า ที่ทรงพลังและเต็มเปี่ยม ด้วยคุณค่าแห่งชีวิตในทุกวัน ฟังและพูดตามในใจอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข มั่งคั่ง และโชคดี วันนี้ฉันโชคดี วันนี้ฉันโชคดี ฉันโชคดี ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่สดชื่นแจ่มใส ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณแสงแดดที่สาดส่องพลังงานมาให้สัมผัสกายฉัน ขอบคุณคุณค่าของการมีชีวิตอันล้ำค่า ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มด้วยความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณ ขอบคุณดวงตาที่สดใสของฉัน ที่ช่วยให้ฉันมองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอาหารทุกชนิดที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบโตแข็งแรง ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่มีความจำดีเป็นเลิศ ผลิตไอเดียสร้างสรรค์ให้กับฉันได้ตลอดเวลา ขอบคุณความคิดที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณพลังเสียงของฉัน ที่มีพลังดังกังวานน่าฟัง ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่ทำให้ฉันมีพลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขอบคุณการลงมือทำทันทีที่นำไปสู่ความฝันและความสมปรารถนาของฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตฉัน ขอบคุณทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ฉันได้พัฒนาและเติบโตในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณจิตสำนึกที่สูงขึ้นทุกวันของฉัน ขอบคุณศักยภาพที่เกิดขึ้นภายในของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เป็นไปตามความฝันของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ที่พาฉันผ่านไปทุกเรื่องราว ขอบคุณทุกความสำเร็จของฉัน ขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ช่วยสอนให้ฉันเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบ พลังแห่งศักยภาพภายในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณพรจากจักรวาลที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์การใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงินของฉัน ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเติมเต็มศักยภาพของฉันให้เติบโตก้าวหน้า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนให้ชีวิตของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวฉันเองที่รักและดูแลตัวเองอย่างดี ฉันรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันให้อภัยในความผิดพลาดในอดีต ฉันให้อภัยคนที่เคยทำร้ายฉัน ไม่ว่าจะด้วยการกระทำ คำพูด หรือสิ่งใดๆที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ขัดเคือง เสียใจ ฉันให้อภัย ไม่ถือโทษอีกต่อไป ฉันให้อภัย ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีอะไรที่ติดค้างในใจ ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันได้รู้จักรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนจิตใจดี มีเมตตาต่อตัวเอง มีเมตตาต่อผู้อื่น ให้อภัยทุกคนได้ง่าย ไม่ติดค้างในใจ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ฉันส่งพลังแห่งความรัก ความเมตตาให้กับทุกคนในโลกใบนี้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็ง และยืนหยัด อดทนในทุกคุณงามความดี ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นนักปราชญ์ ฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนที่ดีในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ในขณะเดียวกัน ฉันก็มีความภาคเพียรพยายาม ลงมือทำทันที ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองและผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง และฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่ทำงานเพื่อฉัน มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตอันล้ำค่าของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต ราบรื่น และก้าวหน้า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ธุรกิจการงานของฉันมั่งคั่ง เติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณความโชคดีรอบทิศทางที่ฉันได้รับ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกายฉันที่โอบล้อมป้องกัน ปกปักรักษาฉันในทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้น ชีวิตฉันเติบโต ประสบความสำเร็จตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ฉันรู้สึกเป็นที่รัก ฉันมีความสุขในชีวิต ที่ฉันประสบความสำเร็จแล้ว ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูล ขอบคุณพรอันประเสริฐจากพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณความรักที่ไร้เงื่อนไขจากพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ สะดวกสบาย มากมายตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณอิสรภาพทางการเงินของฉัน ที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาทุกด้านของชีวิต ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณพลังแห่งความเชื่อมั่นศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเติมเต็มศักยภาพของฉันให้เติบโตก้าวหน้า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง เหลือเฟือในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณที่ฉันรักและดูแลตัวเองอย่างดี ฉันรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณชีวิตอันล้ำค่า ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตราบรื่น มั่นคง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ธุรกิจการงานของฉันมั่นคง ขอบคุณความอุดมมั่งคั่ง สมบูรณ์รอบตัวฉัน ขอบคุณความโชคดี รอบทิศทางที่ฉันได้รับ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกาย ที่โอบล้อมปกป้องคุ้มครองฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้น ชีวิตฉันปลอดภัย ขอบคุณครุในตัวฉันที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้ฉันทำทุกอย่างได้สำเร็จราบรื่น ชีวิตของฉันเติบโตประสบความสำเร็จขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นที่รัก ฉันรู้สึกเป็นที่รัก ฉันมีความสุขในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้รับโอกาสที่ดีตลอดชีวิต ขอบคุณทุกความสำเร็จ ขอบคุณอิสรภาพทุกด้านของชีวิตที่ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณความผาสุกในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ